คุณลูกค้าจะสงสัยว่า เอ๊ะ ดาวหมายถึงอะไรของคำว่า อ๋อ ถ้าเกินทรงดาวจะใช้สีเนื้อในการสักทับนะคะ การใช้สีเนื้อในการสักทับนั่นก็คือการที่เราใช้สีอ่อนเนาะ สีตัวนี้คล้ายๆกับสีผิวของเรานี่แหละ เป็นการสักทับสีที่มันเข้ม เพราะฉะนั้นน่ะ คือหลังจากสีที่มัน มันสักทับอะ พอมันจางลงหรือว่ามันลอกเงี้ย เราก็ยังอาจจะเห็นสีเดิมอยู่นะคะ แค่สีเดิมที่แบบว่าเป็นสีเดิมของคิ้วเลย อาจจะเป็นสีดำมา สีแดงมา หรือสีอะไรก็ช่าง เรายังจะเห็นอยู่ แต่อาจจะเห็นจางลงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ดาวจะไม่แนะนำกับการที่แบบสักในบริเวณที่กว้างหรือบริเวณที่ใหญ่นะคะ เพราะว่าหลังลอกอะลูกค้าจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไมยังเห็นรอยอยู่ ใช่ค่ะ ยังเห็นรอยอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นการสักกลบสีเดิม ไม่ใช่เป็นสีสำหรับที่เขาเรียกว่าสีสักเพื่อที่จะแบบลอกผิวเดิมนะคะ อันนี้คือเป็นแค่การสักทับนะคะ เพราะฉะนั้นการสักทับอะ ดาวจะแนะนำกับบริเวณที่เล็กๆนิดเดียวนะคะ ไม่เยอะนะคะ